ทำไมการดื่มน้ำถึงจำเป็นมากๆสำหรับคนที่ให้คีโมนะคะ อันแรกเลยค่ะ เพื่อลดผลข้างเคียงต่อไตค่ะ ยาคีโมบางตัวนะคะ มีผลข้างเคียงต่อไตเนาะ ดังนั้นการดื่มน้ำเนี่ยมันจะทำให้ยาบางส่วนที่ร่างกายเนี่ยมันไม่ได้ใช้แล้วแล้วเกิด side effect เนาะขับออกทางไตได้ค่ะ ก็คือยกตัวอย่างเช่นซิสพลาตินนะคะ อันที่สองเลยนะคะก็คือลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะ xerostomia เนาะก็คือมีแผลในปากนะปากแห้งนะคะ บางคนเนี่ยปากแบบแห้งจนแบบเจ็บปากทำให้เกิดมีแผลในช่องปากได้ ดังนั้นพี่ๆที่ให้คีโมนะคะ อย่าลืมดื่มน้ำให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตร เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นที่ผิวปากค่ะ อันที่สามนะคะ เกี่ยวข้องกับการรักษาสมดุลหรือเพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะ dehydration เนาะ บางคนคลื่นไส้อาเจียนเยอะนะคะ บางคนท้องเสียด้วยเนาะ เพราะว่าภาวะเม็ดเลือดขาวต่ำก็ทำให้ติดเชื้อเม็ดเลือดขาวต่ำท้องเสียได้ ดังนั้น ถ้าใครอาเจียนเยอะท้องเสียมากก็จะทำให้เกิดภาวะ dehydration และอาจนำไปสู่ภาวะช็อกได้เลยนะคะ ดังนั้นอย่าลืมดื่มน้ำเปล่าให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตรค่ะ ใครเข้าใจแล้วพิมพ์สามเลย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย